สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam วันนี้นะครับเรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะครับ เป็นเคล็ดลับสำหรับผู้ชายที่อยากจะมีหนวดมีเคราหรือว่าอยากมีหน้าตาแบบออกแนวแบบเข้มๆหน่อยเป็นเถื่อนๆหน่อยอะไรประมาณเหมือนแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีหนวด โดยพื้นฐานอยู่แล้วเราไม่มีหนวดหรือว่าหนวดบางอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยมีวิธีช่วยได้นะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ใช้มาสคาร่าที่ผู้หญิงเขาใช้กันเนี่ยนะครับ ก็เราจะใช้อันที่มันหมดแล้ว หมดแล้ว หมดจริงๆนะครับ ถ้าใช้ไอ้ที่มันยังไม่หมดเนี่ยมันจะเปื้อน แล้วก็อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ คือปกติในคิวจะ หนวดจะไม่ หนาขนาดนี้ แล้วก็ปัดปัดปัดแบบนี้เลยเนาะ ชื่อปัดเข้าไปเลยครับ อยากปัดยังไงก็ปัดไปเลย เดี๋ยวได้ทรงแบบไหนก็ปัดไปเลย แต่อย่าไปปัดผิวนะ อย่าไปปัดให้มันถึงเนื้อเราอะ ปัดให้มันแบบ เหมือนกับว่าให้มันติดขนหนวดเราเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆค่อยปัดที่ผิวเรานะครับ ปัดไปเลยครับ นี่ ตรงนี้ไม่มีให้ปัด ไม่ปัดนะครับ ก็แค่นี้ก็คงจะพอแล้ว ง่ายๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ต้องใช้ไอ้ที่มันหมดแล้วด้วยนะครับ นี่ ไปขโมยของแฟนมาเลย แล้วก็มาปัด ครับ แค่นี้เราก็จะกลายเป็นแบบหนุ่มแบบเข้มๆ smart smart ได้แล้ว <coughs> ง่ายๆครับ เคล็ดลับไม่มีอะไรมากมาย ไม่รู้ว่ามีใครใช้เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ปกติทำประจำนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากเนาะ บางวันก็จะชอบแบบหน้าใสๆ ก็จะแบบโกนหนวด เอาเกลี้ยงเลย แล้วก็แบบ ทำหน้าแบบ เหมือนกับแบบสบายๆ มันจะดูเด็ก แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือบางวันที่เราแบบว่า มีงานที่แบบจะต้องดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็จะแต่งแบบนี้นะครับ ก็มีหนวดมีเคราดูเข้มๆ ทำตัวให้ดูนิ่งๆ <laughs> ก็จะช่วยให้เราเท่ขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่แบบมาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับผม โอเค กว่าจะพูดได้นะ เรื่องง่ายๆพูดให้เป็นเรื่องยากมากเลย โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ไปแล้ว